ท่านใดที่ต้องการรู้ละเอียดไม่ต้องถามนะคะว่า110โรคมันมีโรคอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าปุ๋ยอ่านตั้งแต่โรคแรกเนี่ยก็คงจะปัดหนีคลิปปุ๋ยกันทิ้งไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ท่านใดที่สนใจจริงๆ ทักนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยค่ะ ต้องการรายละเอียด 110 โรคร้ายแรงว่ามีอะไรบ้างก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปุ๋ยนะคะ จะส่งรายละเอียดให้อ่านกันอย่างจุใจเลยค่ะ แน่นอนค่ะ มะเร็งทุกชนิด คุ้มครองแน่นอนปลอดภัยหายห่วงค่ะ 2 โรคเกี่ยวกับระบบเลือด หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง cover นะคะ โรคไตวายระยะสุดท้าย โรคสำคัญที่คนไทยมีโอกาสเป็นมากกว่า 90% นะคะ cover ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ ถ้าเกิดท่านใดต้องการข้อมูลนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ถ้าหลังจากที่ได้ข้อมูลครบหมดแล้ว แล้วเกิดไม่ต้องการสื่อสารข้อมูลใดๆกับปุ๋ยนะคะ สามารถบล็อกโปรไฟล์ปุ๋ยไปได้เลยค่ะ ปุ๋ยเต้ย FWD ประกันชีวิต ปรึกษาฟรียินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ท่านใดที่ต้องการรู้ละเอียดไม่ต้องถามนะคะ